Good morning, everyone. สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเฉลยการบ้านของน้องป .หนึ่ง กันนะคะ หัวข้อเรื่องการบ้านวันนี้ในหน้าที่ หนึ่ง กับ สอง จะเป็นเรื่องของการใช้จำนวนนับแล้วก็คำที่แสดงถึงการบอกจำนวนที่มีมากกว่า หนึ่ง นะ หรือเราเรียกว่าพหูพจน์นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น cake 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 นะเค้กนะคะที่เรารับประทานถ้ามีชิ้นเดียวอย่างนี้นะคะเราออกเสียงว่า cake cake นะคะไม่เติม s แต่เมื่อไรก็ตามที่มันมีถึงหลายหลายอันหรือ สาม อันอย่างในตัวอย่าง เราจะใช้ตัว s เข้ามาช่วย ออกเสียงเป็น cakes cakes นะหรือจะเน้นเป็น cakes ก็ได้ไม่ว่านะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นก็คือนักเรียนต้องสังเกตคำลงท้ายให้ได้ เราไปดูกันค่ะนะตรงนี้ข้อที่หนึ่งนะ Look at in the photo ดูในรูปภาพ in the picture one นะ They are girls girls มีกี่คนคะเด็กผู้หญิงสองคน เขาให้คำว่า girl กับ girls สองคนมีมากกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะเลือกคำว่า girls ที่ลงท้ายด้วย s เห็นยังคะ มีกี่คนคะ one two two girls two girls เวลาเราอ่านออกเสียงเราก็จะพูดว่า two girls โอเคค่ะ The next picture ดูที่ภาพที่สองนะคะ boy a boy เด็กผู้ชายหนึ่งคนนะคะเราเรียกว่า one one boy หนึ่งคนใส่ s ไหมคะนักเรียน อ่า ไม่ใส่ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกคำว่า boy boy เวลาเราพูดเราก็จะบอกว่า one boy one boy นะเด็กผู้ชายหนึ่งคน The next อ่า ต่อไปค่ะ เด็กผู้ชายกี่คนคะ There are one two three มีอยู่สามคน เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ three three boys three boys เห็นไหมคะ boy ใส่ s มีเด็กผู้ชายสามคน And then you look at this the photo, you can see the girl. One two three four five มีอยู่เท่าไหร่คะ five คือห้า ห้าคนเด็กผู้หญิง girl ใส่ใส่อะไรคะ ใส่ s ตัวนี้เห็นไหมคะ ก็เป็น five girls Five girls ทบทวนนะคะ เรื่องเหล่านี้เราเรียนกันตั้งแต่เทอมที่หนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นนำกลับมานำใช้คู่กันแล้วสามารถที่จะนำไปพูดหรือสื่อสารให้ได้นะคะโดยการนำรวมจำนวนและก็การสังเกตคำให้เป็นนะคะ ต่อไปค่ะ boy มีกี่คนคะ one two two boys two boys ใส่ s นะคะ The next one ข้อต่อไปค่ะ girl one one girl one girl นะเด็กผู้หญิงหนึ่งคนนะดูแล้วสังเกตตามด้วยนะคะ ต่อให้เรา ได้นั่งตั้งใจฟังนะคะ เราก็ต่อให้ไม่ไม่ได้ทำตามไม่ทันเนี่ยก็สามารถที่จะทบทวนเองได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องเป็นไงคะ ฟังให้เข้าใจนะ เอาละค่ะ ตรงนี้นะเดี๋ยวขอขยับนิดนึง อ่าภาพมันจะ อันนี้ไปหน่อยนะ มันชิดไปนิดนึงครูขอลบเลยนะข้อสุดท้ายค่ะนะ how many girls มีเด็กผู้หญิงกี่คนคะเอามานับกันเลยนะคะ one two three four four girls girl ต้องใส่อะไรคะ s เป็น four girls four girls นะทันไหมนักเรียนนะ four แปลว่าสี่นะ girls ใส่ s นะ four girls The last one boy one boy one boy เด็กผู้ชายหนึ่งคน ต่อไปค่ะหน้าที่สองนะคะ กลับมาดูหน้าที่สองกัน ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดในเล่มที่ทำกันไปสัปดาห์ที่แล้ว เราจะมีเรื่องของจำนวนแล้วก็เรื่องของสีด้วย เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ก็ยังมีทบทวนตามมาอีกนั่นก็คือนำมันมาใช้ร่วมกันนะคะในตารางจะเห็นผังแมปนะคะที่เป็นเส้นทางหรือช่องวงกตให้นักเรียนได้เข้าไปค้นหาคำแล้วก็นำมันมาใช้กับอะไรคะในภาพที่อยู่ด้านล่างนี้ เพราะฉะนั้นมันจะสัมพันธ์กัน ข้อที่หนึ่งค่ะ เขาพูดคำว่า yellow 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 สีอะไรลูก อ่า very good นะ yellow คือสีเหลืองนะคะ เราก็ทำการเป็นไงคะ เดินไปตามช่องให้มันไปทางช่องที่เดินมีทางเดิน แล้วก็จะไปเจอค้นหาคำเราก็จะเจอคำว่าอะไรคะ C A T S cats cats เอามารวมกันได้ว่า yellow cats yellow cats แสดงว่าแมวตัวนี้แมวสีอะไรคะ yellow สีอะไรคะ สีเหลือง นักเรียนก็ไปทำการอะไรคะ ดูที่แมว แล้วก็ลงสีอะไรลงไป yellow นี่แบบตัวอย่างนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้คำตอบว่า yellow cats Yellow cats เห็นไหมคะ cat ใส่ s เพราะมีสองตัว Yellow cats. The next one now look at in the picture you can see P I N K P I K pink pink สีอะไรลูก สีชมพูอ่า very good เก่งมาก ถ้าใครยังจำได้นะคะอ้าวเดินเส้นทางสีชมพูไปค่ะ pink หาเส้นทางไปดูซิว่ามันจะไปเจอคำศัพท์คำไหนในช่องนี้นะคะ ตุ๊ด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 อ่า ไม่ยากใช่ไหมคะลูก เจอแล้ว C A K E cake ใส่ S ด้วย cakes pink cakes pink cakes คือเค้กที่มีสีอะไรคะ ชมพู จัดการใส่ลงไปเลยค่ะ เราได้แล้วเค้กของเราต้องมีสีชมพู pink cakes pink cakes ต่อไปค่ะ the next one green green G R E N green green คือสีเขียว อ่า good green สีเขียวไป เดินไปหาเส้นทางนะคะ ตุ๊ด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 ก็จะไปเจอคำว่า apples apples green apples green apple apple สีอะไรลูก สีเขียวนะ ได้คำตอบแล้วนักเรียนไปดูที่ภาพด้านล่างเลยค่ะ apples apples แล้วใส่ลงไปเลยเป็น green apples green apples แบบนี้ correct ถูกต้องน่า next one ข้อต่อไปเลยค่ะ red R E D red red อ่าไปหาเลยค่ะ เจอคำว่าอะไรคะ อ้าว สีเขียวถูกไหมคะเนี่ยครูลงสีเขียวถูกไหม ไม่ถูก red สีอะไรลูก อ่า เก่งมาก red สีแดง เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาและสังเกตด้วยนะคะ อันครูใส่ตรงไหนต้องดูด้วยนะ red สีแดงอ้าวไปกันค่ะ red นะเดินตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเจอคำว่า goat goat ตัวอะไรคะ goat เนี่ย ไม่ใช่ผี ตัวอะไรคะ goat คือแพะนั่นเอง เพราะฉะนั้นแพะสีอะไรลูก red goat red goat ก็คือแพะสีแดง หนูก็ไปหา goat แล้วจัดการซะ เจ้าแพะของหนูจะต้องเป็น red red goats นะ goat มีสีแดง อย่างในตัวอย่างในภาพนะคะ ดูด้วย ต่อไปค่ะ the next one ข้อต่อไป next one next one orange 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 สีอะไรคะ สีส้มนะคะคำว่า orange เนี่ยใช้เดียวกับผลไม้เลยนะคะ orange orange Boy อ่าใช่ boy ไหมลูก ไม่ใช่ B A G B A G bag bags แปลว่ากระเป๋านะคะ orange bag orange bag ก็คือกระเป๋าสีส้ม ก็จัดการสีส้ม ระบายลงไปที่กระเป๋านะแบบนี้นะคะ นี่คือการทำงานที่ถูกต้องนะคะอ้าว ต่อไปค่ะ ต่อไป ball นะแล้วใช้คำว่าอะไรมา blue blue คือสีฟ้า blue blue คือสีฟ้านี่นะคะอ้าวเดินเส้นทางของสีฟ้า blue ไปค่ะ ไปหาคำศัพท์ที่คู่กันกับ blue ก็คือคำว่า ball ball เราจะได้กลุ่มคำนะเวลาเขียนก็จะได้ว่า blue balls blue balls ลูกบอลสีฟ้านะไปหาลูกบอลแล้วก็จัดการทาซะเป็น blue ball blue ball เป็นไงบ้างคะ ทันไหมคะนักเรียนนะใครไม่ทันนะคะเดี๋ยวครูจะเอาไปแคปลงในหน้าจอให้อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับคนที่เมื่อกี้นี้ไม่ทันในช่วงที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือสีแดงๆที่ครูลงให้นี้ก็คือคำตอบที่ถูกต้องเป็น two girls one boy three boys five girls five girls two boys two boys แล้วก็ one girl นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวได้ดูคลิปนี้แล้วก็ไปนั่งทำการบ้านกันให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเจอภาคที่สองนะคะ part two ในหน้าถัดไปอีกสองหน้านะคะ วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ